ผาน3ใบ24นะคะ ตัวนี้สำหรับรถรุ่น L นะคะ เป็น 45 SP นะคะ ตัวนี้เป็นผานแท้ CMT สีส้มค่ะ จัดส่งลูกค้าอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะคะ ราคาตัวนี้พร้อมจัดส่งอยู่ที่ 43,500 บาทนะคะ ถ้ามารับเองที่หน้าร้านก็อยู่ที่ 41,500 ค่ะ นะคะ จะส่งเช้าๆเลย นี่ค่ะผานพวน CMT ก็ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายผาน CMT นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ตัวที่สต็อกไว้ก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นพวกผานพวน ผาน5ใบ24 แล้วก็เป็นผาน3ใบ24นะคะ ส่วนรุ่นอื่นก็ให้ลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อไว้ได้นะคะ ลองโทรเข้ามาสอบถามนะคะ เบอร์โทรก็ 097-9712677 ค่ะ ผานพวนแท้ CMT ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ